เกสริยาสถูป สถูปพุทธที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดีย สถูปนี้มีความเข้าใจผิดอยู่ถึง 2 ประการ ประการที่ 1 คำว่าเกสริยานั้นไปพ้องกับชื่อหมู่บ้านเกสปุตตนิคม เป็นสถานที่ที่ทรงแสดงกาลามสูตร ซึ่งในข้อเท็จจริงนั้น หมู่บ้านเกสปุตตนิคมนั้นอยู่ในแคว้นโกศล ซึ่งไม่ใช่ที่นี่ 2 เชื่อถือกันก่อนหน้านี้ว่าที่นี่ประดิษฐานเส้นพระเกศาธาตุ แต่อันที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มอบบาตรให้แก่ชาวเมืองไวสาลี สถานที่แห่งนี้เป็นรอยต่อระหว่างแคว้นวัชชีและแคว้นมัลละ ในคราวที่พระองค์จะเสด็จมาดับขันธปรินิพพานที่กุสินารา ชาวเมืองไวสาลีมีความรักอาลัยพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ทุกคนทราบว่าในการจากกันครั้งนี้ จะเป็นการเห็นพระรูปพระโฉมของพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย จึงได้ขอประทานเครื่องระลึกถึง ขอประทานเครื่องระลึกไว้สักการะ พระองค์จึงได้มอบบาตรที่ทรงเคยใช้สอยเป็นประจำให้กับชาวเมืองไวสาลี ชาวเมืองไวสาลีจึงมีดำริที่จะสร้างสถูปเจดีย์เก็บรักษาบาตรใบนั้นไว้ ณ เจดีย์องค์นี้ สืบต่อมาลุถึงสมัยอโศกมหาราช อโศกมหาราชได้มีการก่อสร้างต่อเติมขึ้นจนเป็นสถูปขนาดใหญ่เหมือนที่เราเห็นในปัจจุบัน และอโศกนี้เองท่านเป็นผู้ประทานนามว่าเกสริยา ซึ่งสถานที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลกับแม่น้ำอโนมา เป็นจุดบริเวณที่พระโพธิสัตว์สิทธัตถราชกุมาร อธิษฐานจิตออกบวชมหาเนสพิกรม ปลงพระเมาลี ฉะนั้นเกสริยาจะสัมพันธ์กับการปลงพระเมาลี แต่ไม่ใช่ที่ที่เก็บรักษาพระเกศาธาตุ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เก็บรักษาบาตรใบที่พระองค์เคยใช้สอยเป็นประจำ แต่บาตรใบนั้นก็อยู่ในที่แห่งนี้ไม่นาน ลุถึงราวพุทธศักราช 600 เศษ มีมหาราชจากแคว้นควันทราช ราชวงศ์กุสานะ ท่านทรงพระนามว่าพระเจ้ากนิษกะ ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และแผ่ขยายพระราชอำนาจมาจนถึงดินแดนแห่งนี้ ท่านได้นำเอาบาตรใบนั้นไปเก็บรักษาบูชาไว้ยังบ้านเมืองของท่าน และได้พระราชทานพระพุทธรูปทองคำมาให้องค์เจดีย์แห่งนี้ถึง 252 องค์ นี่คือการทำผาติกรรม มหาราชจะไม่นำสิ่งใดไปจากวัดวาอารามโดยไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนตอบแทน มหาราชทุกพระองค์จะพระราชทานสิ่งของที่มีราคามากกว่าคืนพระอารามนั้นเสมอ เช่นในบ้านเราตอนต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 ท่านอยากได้ระฆังใบเก่าแก่จากวัดบางหว้าใหญ่ พระองค์ก็ได้นำระฆังใบที่มีค่ามากกว่ามาแลกเปลี่ยนตอบแทน ตั้งแต่นั้นวัดบางหว้าใหญ่ถึงถูกเรียกว่าวัดระฆังโฆสิตารามนะฮะนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของสถูปเกสริยาองค์นี้ สถูปนี้เพิ่งปรากฏแก่สายตาเราได้เพียง 27 ปีเท่านั้น ในอดีตถูกทับซ้อนด้วยเนินดินด้วยวัชพืช มองแล้วเหมือนกับภูเขาย่อมๆลูกหนึ่ง แต่ในปีพุทธศักราช 2541 กองโบราณคดีอินเดียได้เริ่มมีการขุดเปิดหน้าดิน จนได้พบกับสถูปองค์ใหญ่หลังนี้องค์ใหญ่องค์นี้ นี่คือสถูปเกสริยาที่ปรากฏกับสายตาเราได้เพียง 27 ปีเท่านั้นครับ